สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ อันนี้น้องจัดมาเป็นชุดให้ได้รับดูรับชมเลยนะคะ องค์นี้จะมีพระซุ้มกอนะคะ มีพระลีลาพระปิดตานะคะ ได้4องค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ จะมีสิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อกล้วยหลังยัน มีเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อคูณ แล้วก็พระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ ชุดนี้เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ จะมีเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อทา หลวงพ่อรวย หลวงพ่อแพรนะคะ แล้วก็มีแหวนนะคะ แหวน1วง ชุดนี้เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนก็มีพระคุณแผนอุ้มนางคุณแผนนะคะ แล้วก็มีสมเด็จจิรดานะคะ ชุดนี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ได้ไป4องค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ จะมีสมเด็จจิรดาเนื้อชุบทอง2องค์นะคะ แล้วก็มีเนื้อโลหะ1องค์นะคะ มีเนื้อผิวเคลือบกระเบื้อง1องค์นะคะ ชุดนี้เป็นรายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ จะมีเหรียญดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลา แล้วก็มีเสือเป็นรูปเขี้ยวนะคะ หลวงพ่อหวันนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็มีเหรียญเหมือนพระปกโพแบบนี้นะคะ องค์นี้ชุดนี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่ 8 นะคะ จะมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อพรหมนะคะ แล้วก็เหรียญภาพถ่ายหลวงพ่อโมนะคะ แล้วก็มีตะกรุด3ดอกนะคะ ชุดนี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ จะมีพระพุทธชินราช พระกิ่งยกมือนะคะ แล้วก็เสมาชินราชใบเสมา แล้วก็มีพระพุทธชินราชเป็นรูปหล่อนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม 1 เหรียญนะคะ ปี 2482 นะคะ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเดิม 2 องค์ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ตัดปีก 1 องค์นะคะ ชุดนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ จะมีพระสุงกอ 3 องค์นะคะ มีพระคุณแผน 1 องค์นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นร5นะคะ 2 เหรียญนะคะ แล้วก็มีพระผงสุพรรณหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็พระสมเด็จ 1 องค์นะคะ ชุดนี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ จะมีพระปิดตานะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณ 1 เหรียญ เหรียญหล่อโลหะหลวงพ่อโตนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อ อันนี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ จะมีเต่านะคะ อันนี้ถุงนี้จะมี 5 รายการเลยนะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 ก็จะเป็นพระอาจารย์ดิเรกนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ดิเรกนะคะ ปี 2566 นะคะ ปี 2566 บล็อกแกะมือนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ปี 2557 นะคะ เป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญมหาโชคนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ รวยพันล้านนะคะ เหรียญนั่งพานปี 2564 นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ปี 2465 นะคะ องค์นี้รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ วัดถ้ำสิงโตทองนะคะ หลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุด 1 ดอกนะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นรุ่น100 ปีนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระยืนนะคะ เป็นเหรียญพระยืน 25 ศตวรรษนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังต่อโค้ดหมู 9 ตัวนะคะ เป็นเหรียญสอทรงเตารีดนะคะ รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ ยิ่งมียิ่งรวยๆนะคะ ปี 2566 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดวัดพระโคจังหวัดสงขลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังมีฝังมวลสารแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นชินราชใบเสมานะคะ 33 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ 34 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีมวลสารนะคะ 35 นะคะ เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ 36 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยผงตะไบทองนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระฤาษีหล่อโบราณนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ท่ามะไฟนะคะ 41 นะคะ เป็นพระหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ 42 นะคะ เป็นพระ อันนี้จะเป็นหูกลางนะคะ รายการที่ 42 รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ เนื้อผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ ที่ระลึกในงานฉลองรอรอ แบบปมา มาลกุมเหรอคะ สกลนคร 2492 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีสมุทรสงครามปี 2545 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นคุณแผนอุ้มไก่นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นรุ่นแรกของพระอาจารย์ถนอมนะคะ ปี 2562 นะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะคะ มณฑลทหารบกที่ 7 ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีเหมือนโรยมวลสารนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ